วันนี้มีพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะคะ สวยค่ะ บรรยากาศไม่หนาวมากแต่ก็ติดลบ 10 องศา ต้นไม้เป็นหิมะไปหมดแล้วค่ะ มีคนมาตกปลาด้วยนะคะ นู่นกำลังตกปลาเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ คนถ่ายก็หนาวค่ะ หนาวมือ <laughs> สวัสดีค่ะ ติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ท่านใดที่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ด้วยนะคะ